เผยอีกคอนเซปต์ iPhone 13 สมาร์ทโฟนสุดล้ำ หน้าจอโค้ง สไลด์ได้ 2 หน้าจอ เผยอีกคอนเซปต์ iPhone 13 สมาร์ทโฟนสุดล้ำ หน้าจอโค้ง สไลด์ได้ 2 หน้าจอ เรียกว่ามีข้อมูลและภาพคอนเซปต์ออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ และล่าสุดก็มีอีกหนึ่งคอนเซปต์ของ iPhone 13 ที่มีดีไซน์สุดล้ำ มีหน้าจอโค้งสไลด์ได้ พร้อมกรอบตัวเครื่องที่มีความโค้งเว้า ที่ให้กล้องหลังจัดเต็มถึง 4 ตัวเลยทีเดียวครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเลนส์ LiDAR Scanner สำหรับเซ็นเซอร์วัดระยะนั่นเองครับ และมีเทคโนโลยีใหม่ที่สุดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ นั่นก็คือการสไลด์ตัวเครื่องออกมาแล้วมีหน้าจอแสดงผลอีกหนึ่งหน้าจอครับ และยังมีปุ่มกดต่างๆ อย่างปุ่ม power ปุ่มปรับระดับเสียง ก็จะเป็นปุ่มเสมือนครับ ที่อยู่บริเวณด้านขอบข้างหน้าจอนั่นเองครับ แต่ทั้งหมดนี้ครับเป็นเพียงแค่คอนเซปต์ที่นักออกแบบสร้างมาเท่านั้นครับ ส่วนเครื่องจริงจะเป็นยังไงนั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ